บุ๊ดนี่ครับได้ปุ๋ยสัตว์มาหนึ่งอันนี้ไงเราได้แครี่มาด้วยเห็นป่ะฮะและไอ้เจ้ากระดูกตรงนี้มีประโยชน์ไงต่อเอามาให้หมาได้แวบอ๋ออ้าได้หมาแล้วน่ารักคุณติงนองหน่อยน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะอูแขกตีโอเคครับยอดเยี่ยม ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเอาชีวิตรอด Mini World กันต่อฮะและตอนนี้ฮะเราก็ได้ผ่านค่ำคืนช่วงแรกๆอันโหดร้ายไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมาทำอะไรกันในคลิปนี้ฮะในคลิปนี้ฮะผมคิดว่านะเราจะมาเริ่มปลูกข้าวกันดีกว่าฮะเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในเวอร์ชั่นใหม่มากๆเลยแหละ ซึ่งสิ่งที่ผมบอกมาว่าไอ้เจ้าขาหมูอันนี้เนี่ยขาหมูบูดเหรอฮะคากิพิสดารชื่อแปลกๆดีเหมือนกันนะฮะเวลาเรากินนะฮะมันจะทำให้เราท้องเสียแต่การที่เราท้องเสียเนี่ยฮะมันมีประโยชน์อยู่นะฮะอ่ะดูฮะเราจะกินแล้วเราจะขี้แตกนะฮะจริงๆฮะมันขี้แตกจริงๆมันแขกตี้อ่ะ งึบ ฟังเสียงซะดดดดู สองหนึ่ง บุ๊ดนี่ครับได้ปุ๋ยสัตว์มาหนึ่งอันนี้ไงเราได้แครี่มาด้วยเห็นป่ะฮะเขาเรียกว่าแบบพอกินปุ๊บเราเป็นโรคท้องร่วงแล้วเป็นไงฮะเราก็ต้องขับถ่ายใช่ไหมฮะเราก็ได้แครี่ตัวเองมานะฮะไอ้แครี่ตรงนี้เนี่ยฮะมีประโยชน์ยังไงใช้ในการปลูกข้าวได้เอ้ยจริงๆมันมีประโยชน์ฮะดังนั้นฮะผมก็จะทำให้ตัวเองแขกตี้แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> แขกตี้เอ้ยแล้วเวลากินเนี่ยมันทำให้หลอดอาหารเราเพิ่มด้วยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเข้าใจไหมฮะมันดีในช่วงแรกๆอ้าวโอเคแขกตี้เรียบร้อยฮะกินเพิ่มแขกตี้ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติเราเล่นกับเพื่อนนะให้เพื่อนเนี่ยไปช่วยไล่ล่า monster แล้วก็มาแบบเอ้ยเธอมาช่วยแขกตี้ฉันหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะฉันอยากจะทำสวนเออนั่นแหละเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มกัน และการทำฟาร์มในเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าๆด้วยนะพูดมากแล้วเนี่ยฮะเรามาเริ่มทำฟาร์มกันเลยแล้วกันอันดับแรกฮะไอ้พวกเมล็ดแตงโมพวกเนี่ยคือผมได้จากพวกอะไรนะไหหรือ มันเรียกว่าอะไรนะโหลเหรอนั่นแหละฮะที่มันอยู่ตามพื้นที่นั่นแหละเราจะได้แตงโมมาเอามา craft เป็นเมล็ดแตงโมแบบนี้อย่าไปกินมันนะฮะเอามา craft แบบนี้ก่อนปิ้วๆโอเคเราก็จะได้แบบต้นแตงโมเข้าใจไหม ต่อไปฮะเราต้องทำอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์ทำสวนเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ มันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าจอบนะฮะตอนนี้มันขาดอะไรเออเราขาดอะไรเราขาดหินโอเคฮะเอาหินออกมาทำหินมาเยอะๆเลยปึ๊บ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 แบบนี้ แล้วเราก็ทำจอบหินแบบนี้โอเค ตอนนี้เราได้ quest เยอะมากๆเลยไหนดูซิเราโอ้โห เราได้ quest เยอะมากๆมามาเก็บของรางวัลกันก่อนมาโอ้โหตั้งแต่คลิปที่แล้วอือหือ อือหือของรางวัลอือหือคือไอ้ตรงคำอธิบาย quest เนี่ยฮะอ่านข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะฮะมันจะช่วยใบ้ให้เราเล่นได้อยู่ฮะว่าแบบเอ้ยมันต้องเล่นอะไรยังไงนะฮะแล้วตอนนี้ผมต้องไปถึงไหนนะฮะโอเคปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหนดูซิ เรารับของหมดแล้วหรือยังอะ ของหมดยังของหมดยังของหมดยังมันให้เราทำ quest อะไรเนี่ยมันให้เราวางไม้ที่พื้นเหรออ่ะได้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  อ่ะวางไม้ที่พื้นปุ๊บโอเคแล้วก็ทุบออก เหมือนแบบสอนเราสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกเป็นเวลากี่โมงข้างนอกเป็นเวลามืดใช่ไหมข้างนอกกี่โมงโอ้โหเพิ่งจะเที่ยงคืนงั้นก็คงจะต้องรอกันสักระยะหนึ่งแหละฮะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นิดนึงฮะระหว่างนี้ฮะเราก็จะขุดลงไปข้างล่างโอเคป่ะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบหาแร่ไปด้วยอะไรอย่างงี้ไงนะฮะไหนดูซิเนี่ยเราก็จะขุดลงไปข้างล่างแบบนี้ลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะลงไป คือ เราไม่ได้ขุดเหมืองวันนี้หรอกแต่ก็อู้ได้แร่ ก็แบบแบบค่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถึงวันถึงในคลิปหน้าอะไรเงี้ยเราลงเหมืองเราจะได้แบบลงได้เลยนะฮะโอเคระหว่างรอไงมันเป็นเวลากลางคืนใช้เวลาให้เกิดประโยชน์โอเค สมัยก่อนเนี่ยฮะไอ้พวกไฟพวกนี้เนี่ยหรือไอ้คบเพลิงเนี่ยจะต้องทำจากถ่านเท่านั้นถูกต้องป่ะฮะก็เป็น Update ใหม่ที่ดีแหละนะฮะมันสามารถทำจากใบไม้ก็ได้อะไรอย่างนี้อ่าทำให้โลกเราสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิมอ้าวแล้วระหว่างนี้เราก็เจอแร่ใหม่ๆด้วยนะฮะอันนี้คือแร่อะไรอันนี้มันคือแร่ มันเรียกว่าอะไรฮะมันคือแร่ทองแดงโอเคป่ะฮะแร่โลหะผสมทองแดงมันก็เป็นแร่ใหม่ใน Mini World นะฮะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้ใช้แร่อันนั้นเองฮะไอ้เจ้าแร่โลหะทองแดงใช่ไหมมันมันเรียกว่าอะไรนะลืมอีกแล้วโลหะทองแดงโลหะผสมทองแดงมันคือบรอนซ์ปะซึ่งแร่ทองแดงเนี่ยฮะถามว่าจะได้ใช้ประโยชน์ไหมมันจะต้องได้ใช้แน่นอนฮะแล้วมันเป็นแร่ที่มีความสำคัญในการเล่นช่วงแรกๆด้วยฮะถ้าเราไม่มีแร่ทองแดงเราจะไม่สามารถไปขั้นสูงได้โอเคป่ะฮะไหนดูซิข้างนอกกี่โมงแล้วฮะข้างนอกตีสามในเกมในเกมในเกม โหถ้าบ้านผมเล่นเกมตีสามบ้านผมด่าตาย <laughs> พอดีแบบโอ้ยดึกดื่นไม่ยอมนอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะลงมาอีกนิดนึงอ่ะเจอแร่ทองแดงอีกแล้วอ่ะก็เก็บสิฮะและตอนนี้อาหารอันสุดท้ายนะฮะที่มันแถมมากับเกมเราก็จะกินหมดแล้วไม่ อาหารของเราหมดเรียบร้อยฮะแต่เราก็ยังเหลือพวกเนื้อทรงเนื้อสัตว์อยู่ข้างนอกเช้าแล้วหรือยังข้างนอกเช้าเรียบร้อยฮะไปเริ่มทำสวนกันเลยดีกว่าฮะเก็บขยะเก็บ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 อะไรก็ฝนตกอีกแกเอ้ย ทำไมฝนมันชอบตกช่วงเช้าไม่เข้าใจโอเคฝนตกไม่เป็นไรฮะเราออกไปดูข้างนอกกันสิว่าเป็นยังไงบ้างฮะ monster มีไหม monster monster ยังตื่นอยู่อ่ะไอ้ยา ไม่เป็นไรผมมีอีกหนึ่งวิธีฮะเรามาเปิดโกดังของเราฮะกดตัว ไอ ที่คีย์บอร์ดฮะคือถ้าเกิดสมมติใครที่เล่น Mini World มานานๆเนี่ยฮะมันจะมีของแถมลักษณะคล้ายแบบนี้เราก็สามารถ search มาได้เช่นแบบเรามีพลุใช่ไหมฮะมันจะมีพลุเปลี่ยนกลางวันกลางคืนมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะพลุกลางวันกลางคืนเอ๊ะอยู่ไหนมันเรียกว่าอะไรพลุเปลี่ยนสภาพอากาศอะมันอยู่ไหนอะอยู่ไหนอ่านี่ไงฮะพลุเปลี่ยนสภาพอากาศโอเค กดจุดปุ๊บ ฝาโป่งอ่าสุดยอดอันนี้ฟรีนะฮะคือเราไปเก็บฟรีมันก็แจกอยู่เรื่อยๆนั่นแหละฮะโอเคฝนหยุดตกแล้วสวยงาม <laughs> ปลูกข้าวต่อได้เฮ้ย monster นายหลับเดี๋ยวนี้หลับ หลับเดี๋ยวนี้ ไม่หลับเหรอ ไม่หลับใช่ไหมอ่ะไม่หลับก็ตื่นอยู่ตรงนั้นแหละฮะโอเคเรามาปลูกข้าวของเรากันดีกว่าฮะซึ่งเราจะปลูกข้าวบริเวณตรงไหนก็ควรจะเป็นพื้นที่โล่งๆแหละนะฮะนี่ฮะเรามาปลูกแถวนี้ดีกว่าฮะโอเคมี monster แอบหลับอยู่ตรงนี้ด้วยป๊อกหัวทีนึงจะเอ๋ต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 ะเอ๋เรามาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่งๆนิดนึงนะฮะเราจะได้ปลูกข้าวกันได้อย่างง่ายดายฮะแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ้าแล้วจะเอาข้าวจากไหนอะเมล็ดข้าวก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยผมพยายามทุบบล็อกหญ้าแล้วเนี่ยเนี่ยทำไมเราไม่ได้เมล็ดเลยใช่ไหมฮะ เมล็ดเนี่ยฮะมันไม่ได้เอาจากหญ้าแล้วฮะมันเปลี่ยนจาก ไม่ได้เอามาด้วย ไอ้เมล็ดข้าวเนี่ยฮะมันไม่จำเป็นฮะเราสามารถเอาพวกข้าวสาลีที่มันแจกแจกอยู่เนี่ยฮะเอามาแปะได้เลยฮะใครไม่เข้าใจอ่ะดูขอทุบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะไกลเกลี่ยพื้นที่ต้นไม้ในเกะกะมากเลยเนี่ยเราขี้เกียจทุบนายมากเลยเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยนี่ฮะเราสามารถเอาข้าวสาลีเนี่ยฮะเอามาปลูกได้เลยฮะเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะข้าวสาลีโอเคฮะแล้วก็เอาเมล็ดแตงโมมาปลูกนิดนึงโอเคอ่าใช่ฮะเราเอาฝ้ายมาปลูกก็ได้ด้วยเหมือนกันฮะแต่ว่าตอนเนี้ยฝ้ายเราครบจำนวนเราทำเตียง แป๊บนึงนะฮะเอาฝ้ายออกมาแบบนี้ฮะแล้วเราก็คราฟปั๊บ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 แบบนี้ฮะเราก็จะได้เมล็ดฝ้ายมาโอเคแล้วเราก็ปลูกไปนั่นแหละตอนนี้เรายังไม่มีถังน้ำดังนั้นฮะเราก็จะปลูกแบบแห้งๆไปก่อนนะฮะคือถามว่ามันสามารถปลูกได้ไหมมันก็ปลูกได้นั่นแหละฮะแต่มันก็จะแบบโตช้านิดนึงอะไรเงี้ยฮะตัดไม้อย่างลำบากแต่แน่นอนฮะเราได้ใบไม้มาเยอะมากได้ใบไม้เอามาทำอะไรฮะก็เอามาทำไฟเหมือนเดิมนั่นแหละฮะมันก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะเวลาตัดไม้ทีเนี่ยแต่ปัญหาคือต้นไม้มันสูงเข้าใจไหมแล้วผมขี้เกียจเนี่ยต้นไม้สูงเราก็ต้องแบบเนี่ยต่อตัวต่อตัวอย่างเงี้ยโว้ยแต่ก็ยังดีที่มันสามารถ craft ของในตัวได้ฮะมันก็เหมือนแบบเออไม่ต้องวิ่งไปที่ crafting table ให้เสียเวลาอะไรกับชีวิตนะฮะโอเค สุดยอดตัดไม้เสร็จแล้วเสร็จตรงไหนเนี่ยเสร็จยังเนี่ยโอ้โหลอยตุ๊บป่องอยู่ข้างบน เออค่อยมาตัดอีกทีนึงแล้วกันฮะปลูกข้าวกันก่อนวิธีการปลูกเวอร์ชันใหม่ทำยังไงฮะเราจะต้องใช้ไอ้เจ้าจอบเนี่ยฮะคลิกขวาค้างที่พื้นฮะกึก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 แบบนี้อุ้ยตกใจหวัดดีหมูตกใจหมดเลยเนี่ยอย่ามาดิโถเนี่ยฮะคลิกขวาค้างแบบนี้แวบเห็นปะฮะปลูกกว่าจะได้แบบนี้แต่ละอันมันก็สมจริงอ่ะใช่ป่ะฮะเหมือนแบบเวลาเราปลูกข้าวเราก็ต้องมานั่งพรวนดินจับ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 อันนี้ก็เหมือนกันฮะค่อยๆพรวนไป อ่ะปลูกอะไรก่อนดีมาปลูกแตงโมฮะปึ๊กปึ๊ก เวอร์ชันใหม่เวลาปลูกแตงโมเนี่ยฮะไม่ต้องเว้นเหมือน Minecraft เข้าใจไหมคือเราปลูกแบบนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะโตทับต้นไม้ต้นเก่าของมันไปเลยฮะไม่ต้องเว้นเข้าใจอ่ะระหว่างปลูกข้าวหิวข้าวทำไงดีฮะอ่ะมาแขกตี้กันดีกว่าฮะมามามา กึบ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 อ่าแขกตี้โอ้ยทองก็เสียข้าวก็ต้องปลูกโอ้ยชีวิตมันจังน่าสงสารเหลือเกินโอเคยอดเยี่ยมฮะแล้วเราก็เอาข้าวเนี่ยฮะมาปลูกลักษณะคล้ายแบบนี้ได้เลยฮะปลูกแบบนี้ตึบตึบตึบเห็นปะเราก็ได้เหมือนแบบเมล็ดในตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เอาแขกตี้ของเรานะฮะเอาปุ๋ยสัตว์เราเนี่ยฮะไปใส่ข้าวแล้วข้าวเราก็จะโตอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมเอาแขกตี้ใต้บ้านตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะปุ๋ยสัตว์ไหนดูซิแขกตี้อยู่ตรงนี้อ่ะฮะนี่ฮะเอามาใส่แบบนี้ได้เลยปิ้วๆแบบนี้ตืดๆโอเคครับแล้วเราก็ทุบ แล้วเราก็ปลูกต่อเราก็เอาข้าวเนี่ยฮะมาปลูกได้เมล็ดก็เอามาปลูกได้ด้วยเช่นกันเอ๊สุดยอดตบมือ ตบมือทำไมอะไรไม่รู้บ่อยๆรู้สึกเหมือนมันจะมีไม้ลอยตุ๊บป่องอยู่ข้างบนด้วยนะเนี่ยขี้เกียจอ่ะเออเดี๋ยวค่อยมาจัดการกับมันอีกทีหนึ่งแล้วกันฮะช่วงเวลานี้มาออกตามล่าแล้วก็เช็คสภาพพื้นที่แถวนี้กันดีกว่าฮะว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างไหนดูซิตามแหล่งน้ำอย่างเงี้ยฮะมีปลาบ้างหรือเปล่าเออเราจะได้เหมือนแบบมีอาหารกินเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ แบะแบะแบะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะเวอร์ชั่นใหม่ไม่สามารถใช้กรรไกรตัดขนแกะได้แล้วเพราะว่ากรรไกรเนี่ยฮะมันถือว่าเป็นไอเทมที่แบบไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะตบตบนี่นี่แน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 ่เอออ่ะไอเจ้านี้ด้วยเหมือนกันแอบหลับใช่ไหมแอบหลับในห้องเรียนอืม เอออืมและไอเจ้ากระดูกตรงนี้มีประโยชน์ไงต่อเอามาให้หมาได้แวบอ๋ออ่าได้หมาแล้วน่ารักคุณติงนองหน่อยน่ารักมากเลยจริงๆอ่ะอูดแขกตีโอเคครับยอดเยี่ยม อ่ะเราก็ลากหมากลับบ้านฮะ แป๊บหนึ่งนะบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่นะ หลงทางไม่นะบ้านเราอยู่ไหนอะ สวยแล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยไอเชีย อ่ะเดินไปแปะไฟไปนิดนึงหวัดดีพ่อครับหวัดดีพ่อโอ้มีอะไรมาขายบ้างเนี่ยฮะขอดูแป๊บหนึ่งฮะหวัดดีพ่อไหนดูซิมีอะไรมีที่อู้มีที่ขุดเพชรด้วยเอามาขอบคุณมากครับพ่อโอเคถึงบ้านเราเรียบร้อยครับแวบลงเข้าไปในบ้านแล้วก็เรียนเชิญคุณติงน้องน้อยเข้ามาในบ้านฮะเร็ว อ้าว ฮัลโหลหมาไม่เข้าบ้านคุณติงน้องน้อยครับเข้าบ้านเลยครับมืดแล้ว เออหรือจะอยู่ข้างนอกบ้านก็ได้อะนอนไปแปะไฟแถวนี้นิดนึงฮะขยายอาณาเขตเพื่อให้ monster เกิดน้อยลงโอเค มาถึงตอนนี้เรายังไม่มีประตูเลยฮะมาทำประตูกันสักหน่อยแล้วกันฮะไหนดูซิมันทำประตูได้หรือเปล่าประตูประตูประตูนี่ฮะทำได้ประตูอยู่ทะเลอันนั้นมันปลาทู ประตูอยู่ทะเลเอ้าสวัสดีครับพ่อไหนพ่อมีอะไรมาขายบ้างฮะมีชุดเกราะงั้นเหรอ น่าสนใจราคาเท่าไหร่ฮะราคาว้าราคาแพง ซื้อไม่ได้ เอาดอกทานตะวันมาก็ได้ฮะแต่เวลาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ซื้อซื้อมาไว้อย่างนั้นแหละนะฮะโอเคทำประตูกันสักนิดนึงนะฮะแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ปั๊บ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 โอเคทำประตูได้ประตูเรียบร้อยแปะนะฮะย้ำนะฮะพวก monster สามารถทุบทำลายประตูได้ดังนั้นเราจะต้องแบบเช็คประตูตัวเองดีๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดอยากจะปลอดภัยมากก็เอาบล็อกอุดไปเลยปลอดภัยที่สุดนี่ไงเห็นป่ะฮะข้าวของเราโตเรียบร้อยแล้วคือมันก็โตแต่มันจะโตช้านิดนึงแต่มันก็ถือว่าโอเคแหละใช่ป่ะฮะตอนนี้มันก็เช้าเรียบร้อยฮะมาตบ monster กันดีกว่าไหนดูซิเอ้ายังไม่หลับเหรอเนี่ยเอ้านายต้องหลับได้แล้วเข้าใจไหมเป็นเด็กดีนายต้องนอนพระอาทิตย์ขึ้นนายต้องนอนเข้าใจเปล่าฮัลโหล และหลังจากที่เราเดินสำรวจพื้นที่บริเวณตรงนี้มาสักระยะหนึ่งฮะเราก็พบกับว่า มันคือเกาะลอยฟ้าฮะมันเรียกว่าอะไรนะ floating island ปะก็คือเกาะลอยฟ้านั่นแหละฮะถามว่าบนเกาะลอยฟ้ามีประโยชน์อะไรไหมมีประโยชน์ฮะซึ่งถามว่า เขาเรียกไงมันจะมีพ่อค้าจากต่างดาวอยู่ตรงนั้นฮะคือมันไม่อันตรายหรอกแต่ว่าผมขี้เกียจขึ้นไปเข้าใจไหมคือขึ้นไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรมาขอตบไอ้เจ้านี่ก่อนนี่แน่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 มาเลยใจนี่เอาเพื่อนนายตื่นแล้วเอามานี่นี่นี่ประสบอุบัติเหตุด้วยกันมาได้เนื้อเน่ามาทำไงครับแวบมามาหม่ำกันดีกว่าฮะมาแขกตี้ แขกตี้ แขก ไหนมีปลาแถวนี้หรือเปล่าขอดูซิคือถ้าเกิดสมมติมันมีปลาแถวนี้นะฮะเราก็จะสามารถหาอาหารได้อ้าวมีปลาด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่แน่นี่แน่ได้ปลาแล้วคือปลามันก็แบบเกิดเรื่อยๆเข้าใจไหมฮะมันก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่ดีชนิดหนึ่งเลยแหละฮะและมาดูพื้นที่ตรงนี้นิดนึงเห็นปะฮะมันจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วบางคนบอกนะว่าไอ้เจ้าเกาะลอยฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างหายากฮะแต่ว่าแบบเราโชคดีอะไรอย่างงี้ไงฮะเจอเกาะลอยฟ้าในพื้นที่ตรงนี้เลยโอเค อ่ะมีข้าวให้เก็บด้วยอ่ะสวยงามฮะเก็บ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 อุ้ยมีข้าวเยอะนะเนี่ยฮะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เฮ้แป๊บหนึ่งนะมีป่า jungle ตรงนี้ด้วยอู้ สุดยอดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนั่นคือพ่อมดนะฮะเราอย่าไปยุ่งกับเขาโอเคป่ะฮะตัวนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากอย่าไปยุ่งกับเขาพูดอีกรอบนึงอย่าไปยุ่งกับเขาดูดิฮะเห็นป่ะพอเกาะลอยฟ้าเป็นไงฮะข้างล่างมันมืดแล้วเป็นไงมืดแล้วไงมืดแล้วไง monster เต็มเลยนะฮะก็อย่าไปยุ่งตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะมันอันตรายฮะเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็กลับบ้านของเรากันดีกว่านี่แหละได้ข้าวมาเต็มเลยโอเคอ่ะได้ข้าวอีกแล้วขอบคุณเอาเก็บสิฮะอู้ดูตรงนี้สิได้ฝ้ายเยอะเลยฮะน่าสนใจฮะเก็บฝ้ายไปให้หมดฮะเราจะได้ทำเตียงเราจะได้นอนข้ามช่วงเวลากลางคืนกันเลยฮะโอ้โอ้ไม่นะฝนตกโอ้ no โอ้โห ตายเร็วมืดแบบนี้ monster ก็เกิดดิไอ้ยาเอาละฮะช่วงเวลาอันโหดร้ายมันกำลังจะมาถึงเราแล้วฮะฝนตกกลางวันแสกๆเนี่ยนะ อ่ายังดีฮะที่ monster ยังหลับอยู่นะฮะโอเคครับรอดไปฮะรีบกลับบ้านกันดีกว่าฮะ ฝนตกฟ้าผ่าเปี้ยงๆขนาดนี้ monster ยังหลับกันลงนะฮะโอ้เก่งดีจริงๆอ่ะตัวนั้นไม่หลับเรารีบเข้าไปในบ้านดีกว่าโอ้ไม่เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านพ่อถอยไอ้เจ้าพ่อขาเกะกะ นี่แน่นี่ฮะเห็นป่ะฮะเรามีฝ้ายครบถ้วนเรียบร้อยนี่เรามีไม้แล้วเราก็มีฝ้ายแบบนี้สามารถทำเตียงได้ฮะโอเคทำเลยฮะจะได้เป็นการ save แล้วก็นอนข้ามช่วงเวลากลางคืนฮะโอเคเราเอาเตียงวางไว้ตรงนี้นะฮะแต่ปัญหาคืออันเนี้ยคือฝนตกและมันยังไม่ใช่ช่วงเวลากลางคืนดังนั้นเราจะนอนไม่ได้เห็นป่ะฮะมันเป็นเวลากี่โมงมันเป็นเวลาบ่ายหนึ่งโมงนะฮะยังนอนไม่ได้อ่ะอ๋อเนี่ยนอนได้ไหมนอนได้ไหมนอนได้เหรอ นอนถึงนอนได้แต่มันก็คงข้ามกลางคืนกลางวันฝนตกไม่ได้หรอมั้งใช่ไหมโอเคครับนอนไม่ได้มันก็คือนอนเล่นได้เฉยๆแต่มันก็ข้ามไม่ได้เงี้ยฝนตกอ่ะพ่อค้านายจะขายอะไรอีกไหมเนี่ยเออไม่เอาไม่ซื้อมาทำอาหารกันดีกว่าไหนดูซิเราได้ปลามาใช่ไหมฮะโอเคใส่ปลาปั๊บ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 เข้าไปฮะไหนดูซิมีเนื้อดิบอะไรอีกหรือเปล่า เนื้อดิบเนื้อดิบเรามีเนื้อดิบด้วยเยี่ยมเฮ้ยผมเพิ่งเห็นอะอะไรเนี่ยข้อความอะไรเนี่ยตายแล้วอ่านไม่ออกไอ้จ้า ตรงนี้ อ่ะ โอเคครับขอบคุณที่ส่งภาษาจีนมานะฮะโอเค <laughs> คือผมเพิ่งรู้ว่าเอ้ย นี่อะไรอ่ะมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยเอ้ยเอฟเฟกต์น่ารักอ่ะโอ้กระฉับกระเฉง ขยายความแข็งแรงเพิ่มขึ้นคือเหมือนแบบเวลาเรานอนอะไรเงี้ยเราจะแข็งแรงมั้งอ้าวน่าสนใจตัวละครน่ารักอ่ะอ๋อแล้วเนี่ยแล้วเวลาเรานอนเนี่ยเห็นป่ะฮะเราจะได้เอฟเฟกต์อันนึงด้วยที่ว่าเหมือนแบบเราจะฟื้นฟู เอช พี เร็วกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจเฮ้ยมีประโยชน์มีประโยชน์มีประโยชน์ฮะ ผมเคืองใจฮะแป๊บหนึ่งนะฮะนี่แน่นี่เนี่ยนี่นี่รำคาญนายเราเราเกลียดนายมากเลยนะจะเกิดอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นี่ฮะเราก็ปลูกข้าวเพิ่มเติมแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราก็มีไอ้พวกอันนี้ด้วยฮะ cotton โอเคป่ะฮะ cotton ก็คือฝ้ายนั่นแหละฮะเราก็จะปลูกต้นฝ้ายแบบนี้มันกินไม่ได้นะฮะแต่ก็คือมันแบบ ปลูกเอาไว้อะเผื่อแบบมีใช้ประโยชน์ในอนาคตอะไรเงี้ยฮะรู้สึกเหมือนเอฟเฟกต์นี้มันจะดีนะเนี่ยฮะไอ้เจ้าเอฟเฟกต์กระฉับกระเฉงเนี่ยฮะก็คือเหมือนแบบ เราตื่นเช้ามาเนี่ยเราอยากจะทำอะไรหนักๆเราก็สามารถทำได้เลยอ่ะเนี่ยเราสามารถขุดมงขุดเหมืองเราจะตัดมงตัดไม้เนี่ยเราจะตบ monster เห็นป่ะเราจะวิ่งไปไหนเราก็สามารถแบบทำได้เลยอ่ะเอ้ยดีนะนี่แน่ตบนี่นี่นี่ฆ่า monster ให้หมดเลยฮะนี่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 สรุป Update ใหม่ Mini World ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจมากๆเลยแหละนะฮะอย่างตรงนี้อ่ะเราจะไปขุดเหมืองอะไรก็ขุดไปได้เลยฮะเพราะอะไรฮะมันมีความกระฉับกระเฉงอ่ะและความกระฉับกระเฉงเนี่ยฮะก็คือเหมือนแบบเราได้พลังงานใช้ฟรีอ่ะคือเหมือนแบบไม่หิวในช่วงเวลาหนึ่งเลยอะฮะโอเคน่าสนใจ ซึ่งตอนนี้เราก็มีข้าวกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เนี่ยฮะปลูกข้าวลักษณะคล้ายๆแบบนี้อ่ะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะรับรองฮะอนาคตเราจะมีอาหารกินกันเยอะมากๆเลยแหละฮะแต่ว่ายังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสามท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง True Super Fiber Gamer Pro Pack dot com คิดยังไงกับ Update Mini World ใหม่อันนี้ฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย